BeeRicher เป็นตัวเครื่องมือที่พวกเราสร้างขึ้นมาในการ ให้ ผู้ใช้งานเนี่ยได้ค้นหาแหล่งสินค้า ที่เป็นราคาต้นทุนจริง แล้วก็ช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆให้ได้ ในที่เดียว
คือถ้าเกิดว่าไม่ได้มีอันเนี้ยกุ้งอาจจะไม่ได้มีไอเดียที่จะนำเข้าเองเนอะใช่ไหมคะ
ทำงานรับเหมาเวลาสั่งของก็จะสั่งเยอะๆเผื่อมาทำงานด้วยเผื่อมาขายหน้าร้านด้วยอะไรเงี้ยก็ ราคาก็ต้องหาที่มันมันมันถูกอะคือพยายามหาเพื่อให้ได้ต้นทุนถูกที่สุด
แต่ถ้าเป็นออนไลน์อย่างเงี้ยมันก็จะดีกว่า เราก็บอกสเปกไปเลย เราก็บอกว่าเราอยากได้แบบนี้แบบนี้เพิ่มตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวเขาจะจัดหาให้
สมมุติถ้าแบบมีที่ที่แบบตรวจสอบได้ อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบช่วยเราในกึ่งหนึ่งว่า โอเค เราได้ของตรงปกแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กุ้งเริ่มทำทีละ step step มาจนแล้วกุ้งก็มาเจอ BeeRicher ที่แบบ วิธีการคือแค่นี้เองเหรอแล้วกุ้งก็ไปลองเล่นก่อนตอนแรกยังไม่ได้เป็นลูกค้าเลยไปลองเล่นก่อนลองกดดูอะไรเงี้ยไม่ได้สั่งจริงอะเออมันก็ง่ายดีนะ หลังจากนั้นก็เลยแบบตัดสินใจลองสั่งดิ
ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเงินแลกเงินขนส่งเนี่ยทุกอย่างก็จะอยู่ในที่เดียว ลูกค้าสามารถจัดการได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปเข้าใจภาษาจีน ไม่ต้องไปแลกเงินข้างนอก หรือว่าไม่ต้องไปหาชิปปิ้ง ข้างนอก เพราะว่าระบบเนี่ยจะช่วยสั่งซื้อ แล้วก็จัดส่งถึงปลายทางได้ในที่เดียวครับ
ต้นทุนมันถูกลงเยอะมากขนาดรวมค่าส่งแล้วนะนั่นแหละค่ะหลังจากนั้นก็เลยแบบซื้อมาตลอดมาเลยเพราะออเดอร์มันก็เข้ามาเรื่อยๆ